โอเค ตอนนี้แบตได้หมดเรียบร้อยแล้ว โอเค สวัสดีครับ ผม Top@VONGUZA นะครับ วันนี้ผมก็จะมา test รถจักรยานไฟฟ้าผมนะครับ ที่เพิ่งทำเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตมาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเสื่อมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมา test ดูว่าชาร์จแบตหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะวิ่งได้กี่กิโลนะ ตอนนี้ผมวิ่งมาแล้วประมาณ สี่ร้อย เมตรนะ โอเค จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน let's go นะครับ นี่มาดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวเช็คแบตกันเลยครับ ตอนนี้แบตอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้า นะ เมื่อกี้ผมวิ่งมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ แบตก็เริ่มไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าผมจะวิ่งได้อีกกี่กิโลนะ อันนี้แบตอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้า เนาะ เดี๋ยววิ่งไปดูว่าผมจะขับได้อีกกี่โลนะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปแวะซื้อน้ำนะ เดี๋ยวมีร้านน้ำข้างหน้าทางถนนใหญ่นะ แต่ว่าผมก็ขับไปแค่แป๊บเดียวนะ ก็เดี๋ยวไปซื้อน้ำแล้วก็เดี๋ยวไป test รถกันต่อนะว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวผมติด GoPro นะครับ วันนี้มีมุม GoPro ด้วยนะ GoPro สิบเอ็ด ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย Let's go ไปโอเคตอนนี้เราได้น้ำมาแล้วโอเคตอนนี้เราได้น้ำมาแล้ว เดี๋ยวเรารีบเข้าทางเล็กกันดีกว่า ไปว่าร้านน้ำมันอยู่เนี่ยริมถนนใหญ่พอดีนะ ผมก็รอมาแป๊บเดียว โอเค ตอนนี้เข้าถนนเล็กแล้วครับเข้าถนนเล็กแล้ว เดี๋ยวน้ำซื้อแก้วหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้แม่แก้วหนึ่งโอเค ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเล่าสเปคให้ฟังอีกนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำแวะเอาน้ำให้แม่แล้วเดี๋ยวเราขับไปทดสอบกันต่อ โอเค นี่และเดี๋ยวผมเอาน้ำไปให้แม่ก่อนโอเค เดี๋ยวมาจอดดูสเปคคร่าวๆของคันนี้กันเลยนะ อ่ะ เห็นไหม อันนี้เป็นสกูตเตอร์นะ ผมเอามาแปลง ตัวนี้จะเป็นแบต สี่สิบแปด โวลต์นะ ที่ใช้ตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง อ่า หมื่นสอง มิลลิแอมป์นะ เป็นแบต LiFePO อะไรไม่ใช่ เป็นแบต LiFePO สี่ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะ ความเร็วก็ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ กิโลก็ได้อยู่นะ ต่อชั่วโมงเนาะ แต่วันนี้ผมจะ test แค่ประมาณ ยี่สิบ สามสิบ test เรื่อยๆนะว่าจะได้กี่กิโล แบตมันค่อนข้างนานแล้วลูกนี้ผมใช้มาประมาณสองปีแล้วนะ สองปี สามปีแล้ว สภาพ นะครับอย่างที่เห็น นี่เลยผมซื้อโคมมาแล้วผมก็ทำสีใหม่เนาะ ทำสีทำอะไรใหม่เปลี่ยนคันเร่ง ที่จับคันเร่งมืออะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลย อ่ะ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อ มาสองกิโลกว่าแล้วตอนนี้ Let's go โอ้เส้นนี้ ถือว่าโอเคครับร่มรื่นดี บรรยากาศโอเคครับชิวๆ ก็ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามมาด้วยนะครับคนขับรถเล่นแล้วก็พูดไปเรื่อยๆเนาะไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ มาเป็นการ test เฉยๆ test test รถผมนะเพราะว่าไม่ใช้นานแล้วเผื่อแบบผมขับไปตลาดหมู่บ้านอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องกังวลว่ามันขับได้กี่โลเนาะในการชาร์จแบตหนึ่งครั้งครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมลบออกไปก่อน อากาศดีเลยนะ แต่ผมให้ดูวิวข้างหน้าเนาะเดี๋ยวสับกล้องก่อน สับกล้องสับกล้อง โอเคนี่แหละวิวอันนี้จะเป็น ด้านซ้ายผมนี่จะเป็นเป็นมันนะจะเป็นมันเนาะเขาปลูกมันนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะ ขออภัยด้วยครับ เส้นนี้ถนนก็คอนกรีตอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่เรียบแต่เส้นเมื่อกี้ที่ผมขับมามันจะเรียบกว่า ให้ดูวิวหลังหมู่บ้านผมประมาณนี้แหละ อ่าแดดลมพอดีนะตอนแรกคิดว่าจะร้อนกว่านี้นะ ให้ดูวิวข้างทางแดด เดี๋ยวสลับมากล้อง เห็นหน้าผมปะ เนี่ยผมเทสเส้นนี้แหละโอ้เส้นนี้แดดเนาะ ข้างหน้าเนี่ยแดดเลย นะ จริงๆผมไม่ได้ขับเร็วมากนะเป็นมุมกล้องเนาะ อ่าเป็นมุมกล้องแบบ super wide มันก็เลยจะแบบ ค่อนข้างแดดไอ้ค่อนข้างดูเร็วนะครับ ผมขับประมาณยี่สิบนะตอนนี้ยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบประมาณนี้ค่าเฉลี่ยกลางๆยี่สิบห้า ไม่มีอะไรมาก ขับเรื่อยๆ ถนนดีนะครับเส้นนี้เส้นหนังหมู่บ้าน โอเคมาวันนี้สามกิโลแล้ว ผมจะ โอเคครับต่อไปผมจะเปิดแบบโหมด time lapse นะ time lapse แบบให้ดูนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ จะได้ดูเลยว่าแบตจะไปหมดที่นาทีที่เท่าไหร่ ครับเดี๋ยวผมเปิด time lapse จะได้ไม่ต้องแบบนานเนาะคลิปวิดีโอจะได้สั้นๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยตอนนี้ขับมาประมาณจะสามโลละ คาดว่าอีกไม่เกินสิบโลนะโอเคไปดูกัน time lapse let's go โอเค ตอนนี้แบตได้หมดเรียบร้อยแล้ว อีกนิดเดียวถึงบ้านนะครับดีนะที่มันหมดใกล้ถึงบ้าน สรุปเลยแบตมันเสื่อมแล้วมันขับได้ประมาณสัก สิบกิโลนะครับ อืม พอได้ โอเค ยังขับได้อีกนิดนึง แต่ถ้าถ้าบิดเยอะไม่ได้นะครับ มันดึงกระแสนะครับก็ต้องค่อยๆขับพอ เลี้ยงกลับบ้านได้ แต่ถ้าบิดมันจะตัดเลย ต้องค่อยๆเลี้ยงไป หมดแล้ว หมดแล้ว ถึงบ้านพอดี เข้าร่มก่อน เมื่อกี้วัดในนาฬิกาไปด้วย ก็รวมเจ็ดสิบเกือบสิบโล ถือว่าโอเคหลังๆผมขับเร็วเลยแหละ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรมาเทสให้ดูอีกนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นการเขียนโค้ดละ เนาะ อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมจะลงวันเว้นวันนี่แหละพยายามจะลงติดต่อกันโอเค แล้วเจอกันครับ let's go.